กราบสวีดัส กราบสวัสดีครับผม ผู้สาวส่ำน้อย เมื่อยแล้วผม เฮ็ดกับข้าวเนาะ มาใกล้ก็บ่ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือน อ้ายเฮ็ดเอง <laughs> น้ำตาจะไหล หยอกๆ ครับผม มาทานข้าวครับผม นี่ขอจัดฉากหน่อยนึงครับผม เบียร์ลีโอลีน่าจัง โอ้ แม่นลีโอครับผม จัดฉากเลยครับ กินไปแล้ว เอาทิ้งไปแล้ว นี่ครับเมนูเด็ดครับผม อ่อมน้องเมีย เอาไม่ใช่ อ่อมน้องงู เอาไม่ใช่ อ่อมงัวครับผม อันนี้ผักประดับบารมีครับเนาะ มันต้องมีสีสันจักหน่อย ขออนุญาตทิ้งครับผม เป็นได โอ้ จะสิว่าซั่นนะ สิหิวข้าวครับ ขออนุญาตนำเด้อครับบัดนี้ นำเนาะ คือมันนำ โอ้ แต่ว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตก เขาเรียกว่ายางตายออกนะครับผม นี่ผม ข้าวครับผม ข้าวจากยายแต่งครับ ขอบคุณแม่ละครสุดแสวงครับผม นี่ เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา โอ้ ผมเปียกไปแล้ว วิ่นมองๆ ครับ ใส่ซองเปียกมัน เบียร์มาจัดฉากขึ้นเนาะ <laughs> ทำทานนะครับเนาะ บรรยากาศเย็นสวยๆ ครับผม โอ้ หลังจากปล่อยคลิปมาแล้ว ขอมากินแซ่บๆ นะครับเนาะ โอ้ อย่าลืมครับ อย่าลืมกดติดตามผมในช่องยูทูบนะครับเนาะ ออมสิน ชุมภักดีนะครับเนาะ เอาเลย นี่คือว่าที่บอกครับเนาะ อย่าลืม อย่าลืม โอ้ แต่โอ้ย สิซอย เอาซอยอยู่ดอกเนาะ ซอยผมตลอดอยู่ ออมสินหนูนาฟาร์มนะครับ กำลังสร้างรายได้จากเฟซบุ๊กครับผม ขาดผู้ติดตาม 1,100 เนาะนี่ มีได้รู้สึกว่า 900 กว่าคนแล้วครับ เหลืออีกบ่จักกี่คนเองก็ครบ 1,000 แล้ว สามารถสร้างรายได้จากเฟซบุ๊ก แต่ว่าผมอยู่ในคลิปผมหลายกว่าพันแล้วล่ะ อันนี้ผมเอาง่ายซะ ผมบ่มีที่ปรึกษานะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดตามมีตามเกิด ผมศึกษาเอาทางเขาสิส่งข้อความมาบอกผมในเฟซบุ๊กนี่แหละ แล้วก็ผมมีประสบการณ์นะ แต่ว่ายอดผู้ติดตามผมในเฟซบุ๊ก ในเพจผมมัน ในคลิปกับในนี่มันเกินพันแล้วครับ มันสามารถสร้างรายได้จากเฟซบุ๊กแล้ว จั่งใด ถ้ามีผู้ใดสนใจจักหน่อยเนาะ เม้นมาบอกผมแหน่ว่าสิมาติดต่อจั่งใดเนาะ เอาง่ายๆ ครับ แถวนี้มันปรึกษาผู้ใดบ่ได้ดอก คือเขาเอาง่ายๆ เนาะ ก็บ่ได้ว่าดูถูกเพิ่นเนาะ คือเขาบ่เป็น เฮ็ดบ่ได้แหม มันบ่มีคนฮู้จั่งซี้นะครับเนาะ ถ้าสิไปปรึกษาไผก็เอาตามที่เจ้าของเฮ็ดได้ ก็นี่คือทยอยปล่อยคลิปไปก่อนครับ คลิปผมสิมันขึ้นรูปดาวแล้ว ตอนนี้มันขึ้นรูปดาวแล้ว แล้วต่อมาก็สิเป็นรูปของขวัญแล้วครับ นี่มันผู้ใดเฮ็ดบ่ได้คือผม เอาง่ายซะไป ให้คุยซะเนาะ ผู้ใดคือผมเฮ็ดบ่ได้คือผมดอก นั่นล่ะครับ บัดนี้มันก็ เอาง่ายๆซะ ผมบ่มีความรู้หม่องนี้แหม แต่ว่าเขาสิส่งข้อความมาบอกผมตลอดว่าสามารถสร้างรายได้จากคลิปได้แล้ว ในเฟซบุ๊กครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์นะครับเนาะ ก็บอกผมเลย เม้นมาบอกผมเลยนะครับเนาะ ว่าอยากมีเงินใช้คือกันกับเขาแหละ <laughs> น้ำตาจะไหลครับนี่ครับ อ่อมครับผม ผ้าขี้ริ้วห่อทองครับผม อย่าบอกใครเชียวผม แป๊บนึงครับ โอ้ยเจ็บมาก นี่ครับผม แตงกวา แตงจริงเอามาแตงกวาครับแตงกวาเนาะ บักแตงผม แต่เฮียนี่แม่กินเหลือครับอยู่เนี่ย มันคือมันใส่หมวกมันต้องรอครับมันใส่หมวกมันได้บอก ที่ไม่กินต้นมะวิผักนะ นั่นล่ะเขาว่าเท่าบาทนี่ เบ้ยค่ะก็แบกิวครับผมอันนี้แบเกิล ดูอ่ะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงหิวของครับบอกด่วนแล้วทำไรเหนียวแล้ว เจ้าผม เขาแข็งก็มี ข้าวเหนียวยาละครครับผมข้าวเหนียวนาฮูลิงครับผม ยำไม่อยากครับ จ้าผม เบิ้งผมนี่กินเบิ้งผมกินได้ไม่ได้เบิ้งตนาผมไม่ได้เด้ อื้อหือ ถ้ามาเห็นหน้าผมก็จะมีแห้งกินเขาอิ่มแบบเนาะถ้าทำหน้า แตงครับผม โอ้นั่นบอกแตงจริงโอ้นั่น โอ้นั่นไม่ใช่บอกแตงโมมันเป็นบอกแตงจริง ครับผม เมล็ด เสียมารยาทครับ ขำๆครับ ข้าวแข็งครับผม เยี่ยมครับผม เริ่มเย็นๆกับเย็นช่วยๆเนาะ ต้องไปจากเข้มเลยครับเพราะก็ปล่อยคลิปเดียวว่า มันจะมาเป็นเลยครับ หอมๆครับผม อันนี้ยังบ่ไข่หลังเนาะครับเนาะไข่หลังเนาะ บอกไข่เจียวผม พูดละ500ครับผม แตงจริงครับผม เบอร์ คือเก่าเนาะล็อกเก่าเนาะพี่น้อง ข้าวแข็งครับผม เหมือนกันครับผมเย็นช่วยๆเนาะ มันเย็น <coughs> จ้ำคำใหญ่ครับผม บอกใครเคี้ยวครับ นี่ครับผม โอ้ เนาะ อันนี้ปลาค่อใหญ่สามตัว เดี๋ยวผมจะต้มสู่กิน แซ่บๆ ครับ แซ่บหาหมอโก้คนสวย ครับ ตัวพวกของตากูซะ โดนเทื่อที่มีโอกาสมานั่งกินเถอะ อยากตายแต่โรงเรียนเนาะ ใจจะไหลครับผม ตัวโตผม <laughs> โอ้ย อยากอาย โอเคนะครับ ส่ำนี้เนาะ การเบื่อกันแล้วแหละ โอเคครับ สวัสดีครับผม อ้าว